ขวัญจะไปโรงเรียนแล้วค่ะคะสวัสดีคุณแม่ค่ะ จุ๊บกันก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ให้หนูเร็วๆเลยนะ
อะไรนะลูก
จัดให้หนูเร็วๆเลย
โอ้ อยากจะจัดงานวันเกิดเหรอคะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จัดให้หนูแล้วหนูกลับมาถึงบ้านหนูเห็นแม่จัดสวยเลย โอเคไหม นะคะลูก ของขวัญว่าอะไรนะลูก
ไม่พ่อ
ไม่หนูบอกว่าใครใครมาวันเกิดหนูมั่งนะ หืให้ทุกคนมาวันเกิดหนูเยอะๆเหรอคะ
ใช่
ยังไงหนูหนูต้องชวนหนูต้องชวนผ่านกล้องว่ายังไงดีนะ ฮะ ให้ใครมามั่งลองพูดสิ
เอิงเอยกับพี่ฟีกับ
กับใครอีก
กับป้าหล
กับใครีอีกคะ ป้าอ้ว
ป้าเอื้อ
ลุงนายมาไหม ใครอีก ป้าอะไรอีก ลุงนายกับป้าอะไร
ป้ากุ้ง
อ๋อ แล้วใครอีก แม่หนูล่ะ หันหน้ามาฮะ
ป้า
แม่หนูมากับใคร
เอิงเอย
เออ แล้วแม่ฝนมาไหม ให้แม่ฝนมาไหม
ป้า
เหรอ แล้วให้ใครมาอีกคะ ครบหรือยัง แม่ฝันล่ะ
แม่ฝันก็มา
ใครอีกนะ เยอะๆเลยเหรอ หนูอยากให้คนมาวันเกิดเยอะๆเหรอคะ
เยอะแล้วอ่ะ
เยอะแล้ว โอ้ แค่นี้ก็พอเหรอคะ หนูจะดีใจไหมคะ
ดีใจ
โอ้ อ่ะพูดสิ
ถ่ายรูปก่อน
เออถ่ายรูปก่อน ไม่ เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวหนูจะโทรหาอะไรนะ
โทรหาทุกคนให้มางานวันเกิดหนู
เออ จริงๆเหรอ โทรหาใครบ้าง
โทรหาทุกคนเลย
โทรหาทุกคนเลย อืม พี่เอยเลิกเรียนแม่จะให้ของขวัญโทรหาพี่เงยนะ เออเอยจะได้ทำไมนะ
มันโดยจะได้ดีใจ
ดีใจอะไรลูก
ดีใจตอนเป็นวันเกิดหนูไง
อ๋อ แล้วแล้วมีอะไรให้พี่เอยกับพี่ฟิกใส่
หมวก
เออ หมวกอะไรคะ
หมวกวันเกิด
โอ
หมว้กเขียว
โอเค โอเค
ให้มามา
อืม
เอามามา มาเคลียร์ทางให้
มา
มามา มามามา มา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  มามามา
ทำไมมันแพงแพงเนี่ย
หนูจะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนลูก
มามา
เอานี้ดีกว่า เต้นคอเต้น
เต้นไป
เอาเต้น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 
อ่ะอยู่ใกล้ๆแม่เล็กลูกหนูต้องอยู่ใกล้แม่เล็ก
เอานี้ไว้เทียนเอานี้ไว้เทียน ป่าไปอยู่ใจน้องป่า
ป้า
พ่อไปถ่ายทางนี้ อยู่แล้วของขวัญมาดูอันนี้ก่อนแล้ว
อืม
เอาเพลงอะไรมานั่งตรงนี้ เอาเต้นก่อนเต้นก่อนเป่าหนูต้องเต้นก่อนเป่าอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเต้นเต้นก่อนเป่า
อืม
อ่าเมื่อกี้ร้องเพลงร้องเพลงเค้กสวยไหมคะ พี่ร้องเพลงให้น้องอ่ะ Happy birthday to you แล้วมาแล้ว
แบรนด์ W ใหม่ มีสารสกัดบอทานิก้า boost สมองพร้อมป้องกันปัญหาทุกวัน
เร็วเร็วมานี่แล้วเออเราเราร้องใหม่เราเราร้องใหม่
เอาร้องใหม่ร้องใหม่เร็ว
ทำไมทำไม
ทำไมเนาะ
เหมือน Pringles
มาเด็กน้อยสองคนนั้นมาตรงนี้มามาตรงนี้แล้วมาตรงนี้ มาตรงนี้อ่า
เอาไปอยู่นั่น
โก้ตรงนี้อ่า
โก้ร้องเพลง ถอดออก
มาอย่าเพิ่งมาถอดตอนนี้อย่าเพิ่งถอดตอนนี้มานี่ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาถอด
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขยับมา ขยับมาให้หน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไหนพ่อถ่าย
Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดค่ะไหนให้คุณตาค่ะให้คุณตาอวยพรให้ให้น้องหยกอวยพรให
เป่า
ต่อน้อง้
ขอให้ลูกมีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขนะเนี่ย
ขอเป็น
เป่าด้วย
เป่าเป่าเป่า
แม่เพลงเอาไว้กิน
เป่าเป่าด้วย เป่าก่อน
ขอให้หนูเป็นเด็ก
เป่าก่อน
เป็นเด็กดีนะคะ
อ่ะอ่ะร้องอีกรอบหนึ่งไหม
เก่งๆนะคะ
Happy birthday
To you
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องของขวั
อ้าวเป่าเลย
ญ
เป่าช่วยกันเป่าก็ได้เลย
โอ้ ย โอ้เก่งเว้ย
โอ้ โอ้
อืม
เอานั้นด้วยค่ะ โอ้
เออเก่งมากเล
โอ้โห
ให้ของขวัญเรียนเก่งๆ
ย
เอาให้พรน้องสิ
สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดี เป็นที่รักของทุกคนนะคะ
เอาพี่โก้ พี่โก้ให้พรนะหนูเห็นแลดำๆแล้ว
โตไปเป็นเด็กดีนะคะ
Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.